สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับการใช้ Table บน ChatGPT แล้วก็ Copilot ทั้งขาเข้าและขาออก ขาเข้าคือการนำเข้าข้อมูลเข้าไปสู่ ChatGPT หรือ Copilot ขาออกคือนำข้อมูลที่เป็น Data Table นั้นนะออกมาใช้งานได้ยังไงนะครับผมบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ย ChatGPT เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะป้อนตัว Table เข้าไป ขอเริ่มจาก ChatGPT ก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยทำยังไงเราต้องแปลง format อะไรไหม ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ปกติแล้ว ChatGPT เนี่ยถ้าเกิดคุณมีข้อมูลนะครับอย่างเช่นอยู่ใน Excel หรือคุณก๊อปตารางมาจากเว็บไซต์อ่ะมันสามารถ generate table ให้คุณได้ทันทีนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเพิ่มข้อมูล ลดข้อมูล แปลงข้อมูล multiply บวกลบ คุณทำต่อได้เลยด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับผมป้อนราคาหุ้นลงไปนะครับถามว่าราคาหุ้นมาจากไหน ผมก็เอาง่ายๆเลยครับ ไปที่เซตนะครับผมแล้วก็เลือกหุ้นสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกราคานะครับ ออกมาเสร็จผมก็ Copy แค่นี้เองครับ ลากมาในช่วงที่ต้องการนะครับผมสมมติช่วงที่ต้องการนะครับ อย่างในช่วงมากกว่านี้คุณก็เพิ่มรายการได้ หลังจากนั้นผมก็มาที่ตัว ChatGPT ผมแค่ใช้คำสั่งเดียวคือสร้างตารางนะครับ แค่นี้เองสร้างตารางแล้วผมก็แปะวางลงไปนะครับ มันก็จะสร้างตารางต่อมาให้ผมแบบนี้เลยนะครับ คุณเห็นว่าเฮ้ยใช้ ChatGPT 4 หรือเปล่ามาเลยทำได้นะครับ ไม่จริงนะฮะตัวฟรีก็ทำได้ ผมไปที่ 3.5 ครับ ตัวฟรีนะครับ ผมสั่งมันสร้างตารางข้อมูลแล้วกันเพิ่มนิดนึงตั้งตารางข้อมูล ผมกดข้อมูลลงไป ผมก็รันให้มันวิ่งลงไป ดูซิมันจะสามารถสร้างตารางให้ผมได้ไหมนะครับ อันนี้มันก็จะเริ่มสร้างตารางให้ผมแหละนะครับจะเห็นว่าผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องแปลงเป็น format อะไรเลยนะครับ มันก็สามารถสร้างตารางผมได้ทันทีนะฮะ ซึ่งในตารางข้อมูลนี้ถ้าคุณอยากจะทำอะไรดีฮะ บวกลบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถทำได้บนนี้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ผมอยากได้เพิ่มช่องหนึ่งแล้วกันนะเพิ่มนะครับผมคอลัมน์ที่แสดงราคาซื้อขายเฉลี่ยในแต่ละวันนะครับ แบบนี้ผมสั่งไปนะครับให้มันเพิ่มคอลัมน์มา1คอลัมน์นะครับ มันก็จะเพิ่มคอลัมน์มาให้ผมเป็นราคาซื้อขายเฉลี่ยในแต่ละวันนะครับ มันก็จะมีการคำนวณ average ต่างๆ มาให้ คุณสามารถเพิ่มข้อมูลเหล่านี้ลงไปได้นะครับผม แล้วกรณีที่เกิดขาออกนะครับ ถามว่าจะเอาออกมาใช้ยังไงนะครับ วางง่ายๆแบบนี้เลย ขาออกเอามาใช้ยังไงบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยเคยไปเจอมาเขาบอกให้แปลงเป็น CSV แปลงเป็นอะไรต่างๆ แต่ที่แท้จริงแล้วนะครับ อย่างเช่นตัว ChatGPT อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณจะเอาข้อมูลออก มันก็ง่ายเหมือนกันมันก็ง่ายเหมือนกันยังไงนะครับผม เอาง่ายๆคือผมก็แค่มาในตำแหน่งแรกของตัวนี้นะครับตำแหน่งแรกผมคือแบบนี้เลยนะครับ ก็ คลิกสักทีหนึ่งที่ตำแหน่งนี้นะครับผม แล้วก็ผมก็กด shift ค้างไว้นะครับผม แล้วผมก็ลงมาด้านล่างก่อน แล้วก็ไปตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ผมก็กดคลิกซ้ายครั้งหนึ่ง ผมก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดก็ Copy มา ถูกไหม ถ้าผมจะไป Excel อยากจะเอาข้อมูลไปลงนะฮะ ผมก็ไปที่ Excel ผมก็ข้อมูลลงได้เลยทันทีนะครับ จริงๆถามว่าให้ Copy จากเว็บได้ไหม ก็ได้เลย แต่นี่ผมมีการทำ operation อะไรบางอย่างของข้อมูลด้วยซ้ำครับ ผ่านตัวนี้ ท่านบอกเฮ้ยถ้าเกิดใช้ Word ล่ะ ก็ Copy วางได้เลยเหมือนกันครับ ไม่มีปัญหา Table Format บอกไม่สวยก็ปรับซะสิ อยากได้ Table Design แบบไหนก็ปรับเอาตามใจชอบ เห็นไหมครับว่าการป้อนข้อมูลเข้าไปบนตัว ChatGPT เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปแบบตารางแล้วคุณต้องการไปทำ operation อะไรบนนั้นทำได้ง่ายๆ คือ copy format ตารางลงไปนะครับ แล้วก็ไป operation บนนั้น แล้วก็ดึงข้อมูลกลับมาใช้ในการลากก็ได้ อันนี้วิธีธรรมดา basic สุดๆ วิธีอื่นผมไม่พูดถึงนะ เรื่องเกี่ยวกับเฮ้ยอาจจะสั่งมันอยากให้เป็นเฮ้ยในเปลี่ยนเป็น format นะครับผมของตัว CSV ไป operation ต่อ อันนั้นมันทำได้อยู่แล้วนะคุณจะบอกว่าไอ้ format เนี่ยจะบอกว่า change โอเคพอใหม่นะทำไมไม่เปลี่ยนนะ CSV format นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ คุณจะเปลี่ยนเป็น CSV format แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น CSV format ให้คุณสามารถ copy ไปใช้ได้นะครับ แล้วคุณก็ไปแปลงต่อนะครับผ่านตัว text ก่อนนะ แล้วก็ไป import เปิดบนตัว Excel ก็ได้ มันก็จะสามารถ gen มาได้เป็นตัว Excel ที่มีข้อมูลเหล่านี้อยู่ แต่วิธีการที่ผมบอกคือ ถ้าอยากจะใช้ข้อมูลง่ายๆ คุณก็แค่ copy มันไปใช้จากตัวที่เป็น table ที่ render ผ่านตัวนี้ เท่านั้นเองนะครับ ง่ายมากๆแบบนี้ ถ้าไม่ใช่ข้อมูลหุ้นล่ะ เป็นข้อมูลที่มาจาก Excel เลยตรงๆ ได้ไหมนะครับอันนี้เป็นข้อมูล real estate นะครับผมการซื้อ property ต่างๆนะครับผมไปที่ตัว ChatGPT อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วผมก็มาทำอะไรนี่ฮะผมเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับ ผม render ใหม่เลย ไม่ให้มันมีค่าอยู่ ผมใช้ตัว 3.5 เหมือนเดิมนะ ผมแจ้งว่า 3.5 เหมือนเดิม คือผมไม่ได้ใช้ตัว 4 ที่ผมจ่ายตังค์เป็น GPT Plus นะครับให้ตัวธรรมดาเนี่ยทุกคนสามารถ access ได้ ผมเอาง่ายๆเลยผมจะสั่งมันนะครับว่าสร้างตารางนะครับ ผมก็เอาข้อมูลที่ copy มาวางแบบนี้เลยให้มันสร้างตารางข้อมูลให้ผมบนหน้าจอแบบนี้นะครับ มันก็จะสร้างตารางให้ผมออกมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับแป๊บข้อมูลต่างๆออกมานะครับ ถ้าเกิดผมเห็นว่าข้อมูลตัวนี้มันน่าสนใจมากนะครับผมแล้วผมอยากจะ split address ออกนะครับผมออกมาอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะสั่งต่อนะครับผมว่าเฮ้ยงั้นผมขอสั่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ split column address to นะครับ split มาเป็น 3 อย่างนะครับ street นะครับผมอะไรดีฮะ city and postcode นะฮะสามอย่าง split เป็นคอลัมน์ให้หน่อย มันก็จัดการ split ข้อมูลของผมออกมาแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นถ้าเกิดผมพอใจกับข้อมูลที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมจะทำยังไงกับมันนะฮะผมก็ทำคล้ายๆกันนะครับผมก็อาจจะง่ายๆกันเฮ้ย copy แบบนี้แล้วกัน แหมเผลอไปโดนมัน อันสุดท้ายมันดี ผมทำเป็น hyperlink นะครับ copy เสร็จผมก็ไปที่ตัวไหนฮะ ไปที่ตัว Excel แล้วผมก็จัดการวางข้อมูลครับ ได้ table ทันทีซึ่ง split ข้อมูลออกมาแบบนี้เดี๋ยวลองไปวางเทียบกับไอตัว real estate property เมื่อกี้แล้วกันนะครับ คุณจะเห็นว่าไอข้อมูลนะที่ผมสร้างออกมานะครับ มันก็จะมีคอลัมน์ต่างๆ ปรากฏอยู่เนี่ย split มาให้นะครับ แทนที่คุณจะใช้ Excel นะครับ เขียนสูตร split ข้อมูลต่างๆที่คุณสามารถใช้ ChatGPT ช่วยคุณบนนี้ได้เลยจากการที่ดึงข้อมูล Excel ที่คุณมีนะครับ วางบน ChatGPT นะครับ แล้วก็สั่งให้มันทำ operation การแยกข้อมูลที่คุณต้องการ หลังจากนั้นคุณก็ได้ข้อมูลแบบนี้แล้ว เอาไปใช้ต่อได้ ถูกไหมแบบนี้เลยนะครับ แต่บางกรณีนะ คุณจะเจอว่า เฮ้ย ถ้าข้อมูลมันแหว่งแหว่งอะไรแหว่ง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 ยังไง บางทีมันก็แหว่งนะ แหว่งคือ เฮ้ย สมมติไอ้ตรงนี้ไม่มีว่ะ ปุ๊บ มันจะเข้าใจไหม อย่างเงี้ย ถามว่าเฮ้ยมันจะเข้าใจไหมว่าเฮ้ยมันจะสร้างตารางยังไง เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ดูสินะครับผม สร้างตารางเอาละนะครับข้อมูลแหว่งแหว่งข้อมูลแหว่งแหว่งได้ไหมอ่ะนะฮะโอเคอ๋ออันนี้ดีเนาะทำเป็นตัวน่าจะเป็นตัว control บางอย่าง เอาข้อมูลมาให้ได้นะครับ มันก็ยัง render ให้คุณได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณสั่งข้อมูลถูกนะครับ มันก็ยังสามารถ render ได้ แต่คุณ expect ว่าอุ๊ยไม่ต้องสั่งมันหรอกสร้างตารางวางข้อมูลไปเลย ได้ไหมนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับบางทีมันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่เข้าใจนะ วางไปเลยแล้วไม่สั่งอะไรมัน มันก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ลักษณะแบบนี้ คุณเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดบน Chat GPT เนี่ย ต่อให้เป็นตัวฟรีเอง คุณ operation ผ่านตัว table ที่คุณ input เข้าไป ดึง table ออกมานะครับ แต่วิธีง่ายนะครับ อย่างที่ผมบอกคือ copy ได้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งแปลงเป็น format อะไรก็ตามนะครับ ขอให้มันเป็น table ซึ่งแสดงอยู่บนหน้าจอแล้วก็ copy ได้ กรณีนี้ผมลองไปถามดูนะครับ ChatGPT เฮ้ย คุณเนี่ยรับ table เป็น format อะไรได้บ้าง เขาบอกเลยครับ มาเลยครับ CSV ตัวไทยนี้นะครับผม TSV Excel Spreadsheet นะครับ Can fetch data from Excel file include ต่างๆ format นะครับ อันนี้ลักษณะต้องบอกว่า เฮ้ย บางทีเนี่ย บางคนเขาบอกว่าเขาไม่เห็นต้องมา copy แบบนี้เลย คุณจะอาจจะใช้ GPT-4 ถูกไหมGPT-4 ซึ่งมันมีอะไร อัปโหลดไฟล์ได้ มันอ่านข้อมูลข้างในได้ แล้วก็ดึงข้อมูลเหล่านั้นออกมาได้ ถ้าเกิดว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ GPT-4 ล่ะ 3.5 มันไม่มี option ในการอัปโหลดไฟล์นะครับ <laughs> ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ option อย่างเงี้ยมันก็ไม่มี คุณต้องใส่เป็น JSON ใส่เป็น HTML table data query Markdown table format อะไรก็ได้ใส่ไปฮะ มันถึงจะรู้นะครับ แต่จริงๆคือถ้าเกิดคุณบอกว่าบางทีคุณไม่รู้นะ ว่ามันจะเป็น format แบบไหนแล้วไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเรา copy จากไฟล์นี้มันจะลงหรือเปล่า เราไม่เคยลอง คุณอาจจะไปวิ่งไปหาสัก format หนึ่งที่คุณต้องการ อย่างเช่น ผมอาจจะวิ่งไปหาตัวแปลงนะ อาจจะแปลงเป็นตัว Markdown แบบนี้ก็อุ้ยเนี่ยแปลงเป็น Markdown ให้หน่อยนะครับ แปลง Markdown เสร็จผมแล้ว copy ไปใช้บน ChatGPT อันนี้ก็จะถูกต้องตาม format อย่างที่ต้องการเลยนะครับผมไปถึงปุ๊บผมกด render ใหม่ผมใส่ format Markdown ลงไป ChatGPT จะเข้าใจ format แบบนี้นะครับนะฮะเห็นไหม have a table property listing some field in ปุ๊บปุ๊บจะให้ทำอะไรกับ data ล่ะครับ ก็ แล้วแต่คุณต่อแล้วนะ operation ต่างๆเนี่ยมันอ่านออกเรียบร้อยนะครับ ในลักษณะแบบเดียวกันกับที่ผมทำเมื่อกี้เลย นะครับ ฉะนั้นคุณจะแปลงก่อนหรือไม่แปลงก่อนก็ได้แล้วแต่คุณถูกไหม ไอ option เนี่ยเวลาคุณได้ table ออกมาแล้วอย่างที่เราดูไปเมื่อกี้เนาะมันเป็น table แต่ว่าไอ table ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถ export ไปเป็น Excel ใช้ได้ มันต้องคุณต้องไป copy and paste แต่ถ้าเกิดในมุมของ Copilot นะ ผมมาในมุมของ Copilot แล้วว่า เฮ้ยถ้าเกิด Copilot นะครับผมจะทำคล้ายๆกันนะครับ ได้ไม่ได้ นะครับ อย่างเช่น Copilot มานะครับผมมาถึงปุ๊บ สิ่งที่มีอยู่ในใจฉันนะฮะอาจเป็นราคาหุ้นเมื่อกี้เลยแล้วกันนะครับ ไปหาดัชนีหุ้นสักตัวหนึ่งนะครับ บริษัท tech ชั้นนำชั้นนำสักที่หนึ่งกันนะ มีชื่ออ่านออกก็อ่านเองนะ <laughs> ก็ผมอาจจะบอกเหมือนกันเลยนะว่าสร้างตารางนะครับผม สร้างตารางสิเอายังไงเนี่ย สร้างตารางซะ สร้างตารางให้หน่อยนะครับ สร้างตารางให้หน่อย ดูซิมันเข้าใจไหม นะมันก็ ใช้เวลา run นิดนึงข้อมูลที่คุณให้มาเป็นข้อมูลตารางที่แสดงราคาหุ้นในแต่ละวัน รวมถึงราคา blah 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 อะไร มันก็พรรณนาของมันไป แต่ผมอยากจะได้ตารางรอก่อนนิดนึงนะครับ คุณในการฉันทำอะไรกับข้อมูลนี้ครับ บอกว่าบางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะ ผมบอกสร้างตาราง แล้วมันจะบอกว่ามันยังไม่สร้างตารางให้ผม ผมก็ บอกเลยครับว่าให้ สร้าง ตารางข้อมูล ออกมานะ เอ้หรือผมสั่งมันผิดนะผมอาจจะต้องบอกสร้างตารางข้อมูลนะ ผมลองดูหนึ่งนะครับลองดูนะครับตารางข้อมูล ของคุณให้มาเป็นอย่างนี้ครับโอเคมันก็สร้างตารางข้อมูลให้ผมแล้วนะตอนนี้เห็นไหม จะเริ่มมีการสร้างตารางข้อมูลเพราะเป็นภาษาไทยมันจะช้านิดนึงผมบอกอย่างนี้นะ ราคาเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงจะมาเสร็จเดี๋ยวผมกลับมาคุยต่อ นะฮะก็ราคาออกมาแล้วนะเดี๋ยวผม pause ไปก่อนนะมันนานเหลือเกินนะฮะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะเฮ้ยมันก็ข้อมูลออกมาแล้วถูกไหมสามารถใช้ได้ผมทำคล้ายๆกันนะครับผม เพิ่ม คอลัมน์นะครับผม แสดง ค่าราคา เฉลี่ยที่ซื้อ อะไรฮะขายใน แต่ละวันนะครับผมผมให้ผมเพิ่มคอลัมน์หนึ่งแสดงราคาเฉลี่ยคล้ายๆกับที่ผมทำบน ChatGPT รอแป๊บหนึ่ง อ่ะนะฮะก็ข้อมูลออกมาแล้วเนาะราคาเฉลี่ยเพิ่มมาแล้วถูกไหมฮะว่าการซื้อขายแต่ละวันราคาเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ข้อดีของ Copilot นะครับผมคุณสามารถดึง Excel เอามาใช้งานได้เลย จะเห็นว่าทาง Copilot เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ GPT ถามว่าทำ operation ข้อมูลได้เป็นยังไงก็คล้ายๆกันแต่ speed นะดู GPT น่าจะเร็วกว่า แต่ว่าข้อดีมันก็สามารถมีการดาวน์โหลดตัว Excel เนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับผมถ้าเกิดจะลองในเกี่ยวกับพวก property แบบนี้ผม expect เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ สามารถทำ operation ในการแยกข้อมูลต่างๆ ออกมาได้คล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าการดึงข้อมูลไปใช้แทนที่คุณจะมานั่ง copy แบบนี้ ออกไปใช้ถูกไหม ออกไปใช้ นะครับ คุณสามารถ export เป็น Excel ได้เลยนะครับผมออนไลน์แล้วคุณก็ไปเรียกใช้งาน อันนั้นต่อนะครับสำหรับการจัดการข้อมูลนะครับทั้งขาเข้าขาออกนะครับ บน ตัว ChatGPT แล้วก็ Copilot เนี่ยคุณเห็นว่าคุณสามารถ operate กับ DataTable ได้ทั้งหมดเลยอย่างที่ว่าไปนะครับข้อมูลเข้ามาจะ operate ข้อมูลเพิ่มข้อมูลลดข้อมูลต่างๆ แต่ข้อมูล split ออกมาแล้วก็ค่อยกลับไปใช้งาน คุณสามารถทำแบบนี้ได้ บางครั้งคุณเขียนสูตร Excel ไม่เข้าใจนะครับ Excel for Copilot คุณก็ไม่มีนะคุณสามารถเอาข้อมูลมาลงที่นี่แล้วก็จัดการให้มันเปลี่ยนแปลงข้อมูลตามที่คุณต้องการ แล้วคุณก็เอาข้อมูลกลับไป ก็ได้นะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้สำหรับช่อง YouTube นะครับคุณที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ของ TheCITIZEN นะครับมีคอนเทนต์อัปเดตทุกวันเกี่ยวกับ Microsoft 365 Power Platform Copilot แล้วก็ AI ที่เกี่ยวข้องวันนี้มี ChatGPT ด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม มีคอนเทนต์อัปเดตคุณทุกวันอยู่แล้วนะฮะนอกจากนั้นมีเพจทาง Facebook นะครับผมมีคอนเทนต์ที่ผมเอามาโพสต์ไว้ที่นี่ แล้วบางอันไม่ได้ทำคลิปผมก็มาแชร์ไว้ที่นี่เหมือนกันนะครับผม ช่วยมา ฝากกดไลค์กด follow ให้หน่อยแล้วกันเนาะถ้าเกิดมีโซลูชันไหนที่อยากดูนะครับก็ฝาก message ไว้ได้ ผมมีเวลานะฮะผมจะช่วยทำให้ดูนะครับผมวงเล็บว่ามีเวลานะฮะจะทำให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ค้างกับหลายท่านแล้วก็ต้องขออภัยด้วยก็ค่อยๆทยอยทำนะครับผมยังไงเจอกันตอนหน้านะครับ TheCITIZEN สวัสดีครับ